When I'm looking in your eyes, my love Trip. you're ready the journey begins ีจะม <Okay. S 1> แค่ได้มองตากันเมื่อไรก็รู้สึกมันจะสิ่งมันเธสไ <Okay. S 1> ไม่คิดว่าจะไเจอกตบใครที่ทำให้รามแมบบนมีได้เลย <Okay. S 1> <ๆ>นี่แค่เพิ่งเันจงนั้นกานเนทางที่เราเคยได้ สวัสดีค่ะพวกเราเชรนดีจากรายการ Survival ช่วงเอเชียไทยแลนด์ค่ะก็หวังว่าโชว์เมื่อกี้นะคะจะเป็นที่ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบของใครๆหลายๆคนนะคะขอบคุณค่ะรายการช่วงเอเชียไทยแลนด์นะคะสามารถรับชมได้นะคะในแอปพลิเคชัน VTV แล้วก็ทางช่องวัน31นะคะก็รายการจะเริ่มออก อากาศีพีแรกนะคะวันเดือนกุมภาพันธ์นะคะในปี2024ที่จะถึงนี้ค่ะค่ะและสำหรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่หรือว่าชมผ่านทางไลฟ์นะคะแล้วชื่นชอบโชว์ของเราเมื่อกี้นี้นะคะยีนขอบอกเลยว่าในรายการเนี่ยโชว์เรามันจะปังมันจะเลิศม,มันจะเยอะกว่านี้อีกนะคะยังไงก็สามารถดาวน์โหลดแอป VTV นะคะเพื่อรับชมแล้วก็โหวตให้พวกเราเทนนี้ทุกคนนะคะช่วยโหวตกันด้วยนะคะ และสุดท้ายของวันนี้นะคะก็ขอบขอบคุณไอคอนสยามนะคะแล้วก็พี่ๆทุกคนที่มาช่วยเป็นกําลังใจให้พวกเราในวันน erm. nee ี้นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วหนูก็จะเป็นตัวแทนมาบอกว่า HAPPY NEW YEAR! ร์ซินเนียควยล่เซอเองบุ๊กมานิพาดูเซโยอาเกมัสเตอเมเดโตกุไซมัสสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะบ๊ายบาย